สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MadamJane นะคะ วันนี้มีเคล็ดลับหน้าใสผิวกระชับหน้าเด็กลงมาฝากค่ะ ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่มีผิวแห้งกร้าน เหี่ยวย่น มีตีนกา หน้าหมองคล้ำ มีฝ้ากระและจุดด่างดำ และสูตรนี้มีหลายคนใช้แล้วได้ผลเลยอยากจะบอกต่อค่ะ สำหรับส่วนผสมที่ใช้ก็หากันได้ง่ายๆเลยนะคะ เรามาเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มจากเจลวาสลีนนะคะสำหรับเจลวาสลีนหรือปิโตรเลียมเจลลี่ก็เป็นเจลจากธรรมชาติที่มีความเข้มข้นมากๆเลยนะคะ ซึ่งจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ยาวนานเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะละลายวาสลีนด้วยเบบี้ออยล์ก่อนนะคะ ซึ่งเมื่ออ่อนตัวลงแล้วจะทำให้ส่วนผสมเข้ากันดียิ่งขึ้นค่ะ นอกจากเบบี้ออยล์แล้วยังสามารถใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น หรือน้ำมันมะกอกก็ได้นะคะ ในส่วนของน้ำมันก็จะช่วยให้ความชุ่มชื้นแก่ผิว ลดความแห้งกร้านของผิวด้วยค่ะ จากนั้นก็คนผสมให้วาสลีนเข้ากันกับน้ำมันก่อนนะคะ สำหรับวาสลีนนอกจากจะละลายด้วยน้ำมันแล้วยังสามารถนำไปเข้าไมโครเวฟเพื่อละลายได้อีกด้วยค่ะ หรือจะนำถ้วยผสมไปแช่ในน้ำร้อนก็ได้นะคะ ซึ่งการละลายด้วยน้ำมันแบบนี้สะดวกที่สุดแล้วค่ะ จากนั้นเราจะใส่น้ำผึ้งด้วยค่ะ สำหรับน้ำผึ้งก็จะช่วยบำรุงผิว เพราะในน้ำผึ้งมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อผิวมากมายเลยทีเดียวค่ะ ช่วยให้ผิวมีความเนียนนุ่มชุ่มชื้น และนอกจากนี้น้ำผึ้งยังช่วยต้านเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของสิวอีกด้วยนะคะ คนผสมให้เข้ากันดีก่อนนะคะ ต่อไปเราจะใส่ไข่แดงค่ะ สำหรับไข่แดงอุดมด้วยวิตามิน A B2 B3 ที่เป็นประโยชน์ต่อผิวมากเลยค่ะ นอกจากจะช่วยบำรุงผิวพรรณให้มีสุขภาพดีแล้ว ไข่แดงยังช่วยผลัดเซลล์ผิว ช่วยลดเม็ดสีเมลานินที่เป็นสาเหตุของฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ จึงช่วยทำให้หน้าขาวกระจ่างใสขึ้นค่ะ ในส่วนของไข่ขาวก็มีประโยชน์เช่นกันนะคะ ซึ่งวันนี้เรายังไม่ใช้สูตรไข่ขาวค่ะ พอใส่ไข่แดงลงไปแล้วก็คนผสมให้เข้ากันนะคะ พอผสมเข้ากันดีแล้วก็นำไปใช้ได้เลยค่ะ สำหรับวิธีใช้ก็พอกบริเวณใบหน้าให้ทั่วนะคะ จากนั้นทิ้งไว้ 15-20 นาที แล้วไปล้างออกด้วยน้ำธรรมดาหรือน้ำอุ่นค่ะ และการพอกหน้าสูตรนี้ก็ควรจะทำสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งนะคะ หรือจะใช้ทุกวันก็ได้ค่ะ เพราะเราผสมไว้สามารถใช้ได้ 2-3 ครั้งนะคะ และถ้าเหลือก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ใช้ในครั้งต่อไปได้ค่ะ อย่าลืมลองไปทำดูนะคะสำหรับผู้ที่มีผิวที่แห้งกร้านขาดการบำรุง สูตรนี้ช่วยได้ดีมากๆเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง MadamJane ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ